บัดนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ข้าพเจ้า นาย Rittidet สบายจิต วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ทะละมาโนทะนิ ปะระมีหิ จะ ทิสติ ยาวะชีวัง อหัง พุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณัง คโต ปูเชมิ รัตนัตตยัง ธัมมัง จารามิ โสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุ อัตถกัจจันตุ เทวตา สัทธัมมัง มุนีราชัสสะ สุนันตุ สักขโมคทัง สักเคกาเมจโลเปคิริสิขะรัตตะเท จันตาลิเควิมาเนติเประเทจักขเมตลุวคาเน เคหะวัตถุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยคะคันธมนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมมทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสูสีรัตถิเตตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยวหังสัมมาสโมสวิ ตะวัตถุวิเสสะภูตัง อัญโญญายุตะคุณโยควะสัปปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิ ตเทวะยถาติทันเท เอกังวินาตถิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจะจิเรนจะปตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุสสัทธัง วิญญูหิปติตะชะเนหิวิชาญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิ กทัญจุปรัปภะนียัง เกสัญจิสุตุวิธิตังคุณกายตายะนะเมหิเยวะ ชนา ชนะตายะวิสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนะสิสุทธปสาททานังปุญญธิกานะ มะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจตะจนะ มุขสรนังคตานังปูชา ละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมะสโรธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะ เสวะนิยังปาเนหิจาปิสรนังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังเตระตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคะนะ เนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปัสสันนะจิตตาตัทธานุปาลิจริยาสทาลตาจะปุญเยนะตัทธะสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสวัตถิโหนตุโย เจปิเจทะธัมม วินะ ยัมหิปมานะภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยะ จะยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการละสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะรากปะกโทสามังวะพุทโธสุคโตวิมุตโตมรัสสะปสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะยะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัญจะวินายะกัจจะ กันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโช โยวิยะตัสสะสัทธุทัสเสสิ โลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทรัสสะธาลีสตาวโห สันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัมปะ ทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนา สุขตานุโคโยโส โลกัสสะปาปูปะกิเลส เทตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจา สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมะสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชะสติโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนะโม การอัตถกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเตสะเตนิทะนะโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธสีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมกะลัปปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพทานะโมกะลัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหรติกปิลปุตุสมิงมหาวเนมหาตังภิกขุสังเกนะสติงปจจมติหิภิกขุสเตหิสเปหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยปุยนะสนิปติตาโหติสักวันตังทัศนายภิกขุสังฆัญจาอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังอิตตะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิโลตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปจจมติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิสัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัศนายภิกขุสังฆัญจา ยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามติอัตโคตาเทวตาสยทัปปินามะภลวะปริโสสมิจิตังวาปะหังปสาเลยะปสาลิตังวาปะหังสมิชยะเอวเมวะ สุทาวาเสสุเทเวสุอัตตลหิตาภควโตปุระโตปตุลังสุอัตโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวาเอกมันตังเอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยสปวนาสมิงเทวคายา สมาคตะอาคตามหาอิมังธรรมสมยังสกิตาเยวะอปราชิตสังหันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามกังสุสระเทวเนตานิฆาหิตวะอินทริยานิลักขันติปฏิตติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคิลังเชตวะวาปริคังอินทคีลังโอหะมะจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตตา จักขุมาตาสุทันตาสุสุนังคติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเต คมิสันติอบายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรนสันติติ อัตโคภควาภิกขุอมันเตสียเปยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตัง ทัศนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตปรมาเยวะ เทวตาสนิปติตาอเหสุงสยทัปปิมยังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสติ สยทัปปิมยังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวันพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสสุงภควาอิตถโวจา สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขบลังมหิตตาสมาหิตาพุทุสิหาวสันลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทาวิป สันนมานาลาวินาวิลาปัญโยปัจจตเตยตวาวเนกปิโลทเวตโตมัตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาตาภิโกเยเตจะอาตมะกุลงสุตวะพุทธศาสนังเอต เตสัมปตุโลหยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมันตคุงสหัสนังอัฏฐะ สัตตลิงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานาทัสสุงอเปเกสนันตมันตคุงสัพทิสาสภาอุพุทธาอหุงจันจะสพังอภิยยวะเคตวานาจักขุมตโตมันตยิสัทธาสาวเกสนังเต เทวกายาภิกตเตวิชานาภิกโวเยโวหังกิตยิสามิเคระหิอนุปุปโส สตสหัสสาวะยะคาภุมาควัต กปิละวัฏวาอิทิมโตชุติมโตวานมโตยสัสสิโนโมธรรมนังภิกขมุงภิกขุนังสมิติวานังชัสสะหัสสาหิมะวัตตายะคานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวานมโตยสัสสิโนโมธรรมนังภิกขมุงภิกขุนังสมิติวานัง สาตาคิราติสหัสสายะคานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวานมโตยสัสสิโนโมธรรมนังภิกขมุงภิกขุนังสมิติวานัง อิเจเตโสรัสสหัสสายะคานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวานมโตยสัสสิโนโมธรรมนังภิกขมุงภิกขุนังสมิติวานัง เวสมิตาปัจจสตายะคานันตวันนิโนอิทิมโตชุติมโตวนามโตยัสสิโนมุทวนาภิกขมุงภิกขุนังสมติงวนัง กุมพิโรเลชกะหิโกวิปุรัสสะวิเวสนังพิญโยนังสตหัสสังยะคานังปยิรูปัสสติกุมพิโรเลชกะหิโกโสปคาสมิติงวนังภูริมันจัตติสังราชาตตละโทสวัสสาสติคันธปานังอธิปติมหาชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาปลา อิทิมโตชุติมโตวนามโตยัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจัตติสังราชาวิรุฬโหตวสาสติกุมาตานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาปลา อิทิมโตชุติมโตวนามโตยัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจัตติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมโตชุติมโตวนามโตยัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง อุตตรัญจัตติสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมโตชุติมโตวนามโตยัสสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมัติตังยตระโททกิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตลังทิสังจตาลงเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสา ทันทรมานาอทังสุกวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัจนิกาสทามายากุเวนโทเวนทุวิภูจวุโตสหจันทโนกมัสสิโตจักกินุมันทุนิมันทุจปนาโทตุปมัญโยจเทวตุโลจมัติริจิตัสสิโนจักขันโพนโรจาจโนตโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมโรสิเวจสาเอเตจันเยจราชโนจันทภาสหราชวิโมทมานาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังเอตาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตันจกะกัมสสตละอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาทตละทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะ โสปะคะ สมิติง วนัง เยนาคะราเช สหสาหรันติ ทิพาทิชาปะขิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปตาจิตรา สุปนาอิติตเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสนะหาหิวาจาหิอุปวหะยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวเชหะเตนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัตติเตอิทิมันโตยัสสเตโนวัตกะกัญชามหาพิสมาอสุราธนะเวคัสสาเวปจิติสุจิติจะปหานาโทนมุทิสหะสตัญจะภริปุตตนังสพเพเวโรจนามกาสนะหิตวาภลิงเสนัง นะโหทะกมุปะขมุงสมโยธานิพัตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณาคายิกาอโคเทวายสสิโนทัสเสเตทัสสะกายาสเพนันตมนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังเวสุจะเทวาสาลีจะอสมาจทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุรคิตานัสสุยสุวนิสาเทวาสุริยมาคุปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคุมันทวาราหกาวสุนังวาสโวเสโคสโกปะคาบุรินทโททัสเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐคูสหโปเทวาสลมัคคิคา มัคคิสิขาเลวะอริตกาจโรชาจะอุมาภุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุจาจะอเนชกาสุเลยลุจิลาอาคูอาคูวาสมเนสิโนทัสเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาคิทาปทุสิกะอาคูอาคูมโนปทุสิกะอาทาคูหรโยเทวาจะเอจะโลหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสสิโนทัสเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสะสหโอทาตคายหะปโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหะละคชานิสกาจยสสิโนธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เคพิยาดุสิตายามากตกาจยสสิโนสัมพิตกาลามเสตาโสตินามาจะอาสวานิมาลติโนอาคูอัฏฐคูปรินิมิตา ทัสเตทัสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสสิโนมัทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทสัทเทเตเทวานิกายาสเพนะตวันนิโนนามันวะเยนะอคันยุงเยจันเยสติสาสหะปวุติชาติมังคีลังโอทัตินะมนาสวังทัคเคโมขังตลังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภามะปรมโตจะปุตตะอิทิมโตสหะหะสานังกุมโลติโสจะโสปะคาสมิติงวนังสหัสภมะโลกนามหาปมะพิติอุปปันโนชุติมันโตวิสมังกายโยสัสโสทัสเสตะอิสระอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัจจโตหาคาปหะริโตปริวัติโตเตจะสเพอภิกันตเย สินเทเทเวมัสสะพมะเกมะละเสนาอภิกามิปัสสะคณหัสสะมันทิยังเอถะคณหัตถะปันตถาวาเคนะ มันธรรมตุโวสมันตาบาริวาเลถะมาโวมานุจิทะโวจินังอิติตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปนินาตาละมาหันจะสลังคตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคทัตตะยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติอสังวุ โทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวะวะคิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมะละเสนาภิกันตาอเตวิชาถาภิกขโว เตจะเตจะอัตตมะโกลงสุตวะพุทธศาสนังวิตาลเกหิปกมุงเนสังโลมปิชยงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายัสสสิโนโมทันติทัสสหะโพเตหิสาวกาเนชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียา นานังเอตังมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิธิจะเอตังมังคลมุตตมังพหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยา วาจาเอตังมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารัสสะสังคโหอนากุราจะกัมมันตาเอตังมังคลมุตตมังทานันจะธัมมจริยา จะยาตะกานันจะสังคโหอนวัชยา นิกัมมานิเอตังมังคลมุตตมังอรตีวิรตีปปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตังมังคลมุตตมังคารโวจะ นิวาโตจะสันทุตถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนังเอตังมังคลมุตตมัง ขันติจะโสวจัสสตา สมนานัน จะทัสนังกาเลนะธัมมสากัญจาเอตังมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตังมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติอโสกังวิรชังเคมังเอตังมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวา นะสัพพัทธมะปราชิตังชิตาสัพพัทธโสติงคจันติตันเตยาสังตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิทังวิ วิตังอิทะวาหูลังวาสเกสุวายังรัตนังมณิตังนะโม สมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยะถะชคาสยคาบุนีสมาหิโตนะเตนะ ธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยปุคลาอัตถสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตขิทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาปรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตามนัสสาธยะ นะ นิกามิโน โคตะมะสาสะนัมหิ เต ปะฏิปัตตา อะมะตัง วิไคหะ ลัทธาพุทธา นิพพุติง ภุชฌะมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเก ภวัสมิง เตชินะบีชา อวิรุณิชันทานิพันติ เยราจถาจัมปทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหนตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหะเวชิตังเสยโย ยาจายัง อิตาราปชาอัตตทันตัสสะ โปสสะนิจจัง สัญญตจาริโน เนวะเทโว จะคันธโพนะมาโรสหโพมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถาลุปสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกปุตตะสูตร ภาสิตมิทัง เตนะภควาชนะตะชนะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปารายะมาอิติกิรายะมาปิฏกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมา นยะคะเหนะมาอากาละปริวิตเกนะมานิธินิชานะคันติยา มาภพะรุปตายะมาสมโนโนคารู ยถาตุเมเหอัตตนาวะชเนยาทะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวิชูกระหิตาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาสมาหิตายะทุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะเหย ยาทะยถาภูมิเหอัตตนาวะชาเนยยาทะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิยูปัสสัทธาอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปัสสัมปัชชะวิหะเลยยาธาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปะมายุง ชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกยิราทะสุขาวะหาหิหานิ อุปนียติชีวิตมัปปะมายังชลูปนีตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชะเหสันติเปโคโยทะกายเยนะสังขมะ สังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหนติ ยังชีวะสัมชีวมาโน ปะกะโรติปุญญังธัมโม หะเว รักขติธัมมัจจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจฉันติธัมมัจจาเรสัพเพสังขาราอนิจจาติยถาปัญญายะปัสสติอัตถนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสสติอัตถนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายะปัสสติอัตถนิพพินทติทุกเขเอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปนกชาดก อปนกัฏฐานะเมเกทุติยัง อหุภัตตคิกา เอตทัญญาจะเมธาวีตังคันเหยะอปันนะกัง พะหุงเวสรนังยันติ ปัพพตานิวนานิจะอะละมะลุขะเจตยานิ มนุสสาภยตัชชิตา เอเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมะคัมมะมะสัพพทุกขาปมุจจติโยจะ พุทธัมมันพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิ สัมมัปปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสมะสมุปทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัฏฐังกิกังทุกขูปสมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะคัมมังสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนา นาวาคเมยะ นปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่คำนวณสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตมหินันตัง อปันนะจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังเป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปังตังวิทามะนุพลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้รู้บท บรรลุปลงเถิด อัจเฉวะกิจจมัตตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แล ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความเพียรผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตัปปิงอโหรัตตนะตะมันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ ภยาธิงธัมโมหิ ภยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิยหิมนาเปหินานาภโววินาภโว เราจะละเว้นความเป็นต่างๆ คือว่าเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกรณังวาปะปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขา ภยปตาจนิภยา โสกปตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน อิตาวตาจามิหิ สัมปตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุกัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอหันตนันจะเตชนะละคังพนมิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคาถโยมาทามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินิตุปิกะเลโพธิกะเลตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกะโลนติทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌาปนวกาจะภิกขโวสารามิกาธนะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสระสปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังสาตุจิรังสัตตโมสมัทธาราจะปุคละอสังโฆโหตุสมโควะอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัตตโมสัพเพปิธัมมจาริโนสุทิงสัมปตุเยยามะมะทะเมอริย ปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทาคาถาโยมาทามเสปุญญสิทานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตายะ ไมหังมาตาปิตาทโยอิทาเมจาปยัตถิทาวาอัญเยมัชฌัตตเวริโนสัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภูมาจตุโยนิกา ปเจกะจะตุโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานะเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุมาเหตุนาสเพสตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเคมปทัญจะปปนตุเตสสะ สิชะ ตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้ มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรแก่กันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่มีย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะว่าเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดี อันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยนะด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรปริตรและคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า อันมีมารดาและภรรยา ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า มีมารดาและภรรยา และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นมาทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ